สุดยอดนวัตกรรมการดักจับไขมันที่ดีที่สุดในโลกนำเข้าจากประเทศฝรั่งเศสค่ะ วันนี้ตุ่นจะมาแนะนำสารสกัดที่มีความสามารถในการดักจับไขมันได้ดีที่สุดในโลกเลยค่ะ ตัวนี้มีชื่อ trademark ว่าโอคลินค่ะ โอคลินเป็นสารสกัดมาจากผลกระเจี๊ยบเขียวค่ะ ตัวนี้สามารถดักจับไขมันมัน 1 กรัมเนี่ยดักจับไขมันได้ถึง 35 กรัมเลยค่ะสำหรับคนที่กังวลในการทานอาหารที่มีไขมันสูงๆ แนะนำให้เลือกตัวนี้ไปรับประทานได้เลยค่ะ โดยหลักการการทำงานของเขาเขาเป็นไฟเบอร์ที่พองตัวในท้องเรา แล้วก็ไปดูดซับตัวไขมัน เพราะฉะนั้นน่ะเวลาถ่ายออกมาก็จะไม่มีไขมันปนออกมาเหมือนกับพวกยากำจัดไขมันทั่วๆไปค่ะ เพราะฉะนั้น safety ปลอดภัยมากๆเลย แนะนำให้ทุกคนได้ลองกันนะคะสำหรับอาหารที่มื้อหนักมื้อใหญ่ที่มีไขมันค่ะ ตัวนี้ทำได้ในฟอร์มแคปซูลเท่านั้นนะคะ เพราะว่าตัวเขามีความเหนียวแล้วก็หนืดทำชงดื่มไม่ค่อยแนะนำค่ะ แท็บเล็ตก็ไม่แนะนำเนื่องจากมันเหนียว softgel ยิ่งแล้วใหญ่เลยมันจะไปดูดไขมันในสูตรค่ะ เพราะฉะนั้นแนะนำให้ทำในรูปแบบของแคปซูลค่ะ หากใครสนใจติดต่อมาได้ที่REVOMEDเลยนะคะ อยากจะเป็นเจ้าแรก ๆ ที่ทำตัวโอคลินก็รีบติดต่อมาได้เลยค่ะ